ก็ดึงออกนี่ฮะการดึงออกมันก็ม้วนไปเรื่อยๆฮะ ให้เป็นหน้าเห็นไหมฮะ ขยับฟิล์มพอดีนี่ฮะ ม้วนแล้วก็ให้มันระนาดไปกับ อ่า คอนหน้าคอนโซลไปเรื่อยๆนะฮะ เอาให้มันพอดีแล้วเราก็ทำการฉีดน้ำ ในแต่ละมุมแต่ละด้าน ให้สม่ำเสมอ นะฮะ เนี่ยเอาประมาณนี้ก่อนแล้วเราก็ เอากระบอกฉีดน้ำฉีดนะฮะฉีดให้ทั่ว แล้วเราก็ ฉีดไปที่กระจก นะฮะ แล้ววิธีการยกก็แล้วแต่ถนัดนะครับคือเราจะช่วยเอได้ช่วยคนเดียวเอาแบบ หัวประคอง แล้วก็จับยกแล้วก็ขยับฟิล์มเข้าไปนะฮะ เอาที่เราถนัด ถนัดแบบไหนก็ ทำแบบนั้นนะฮะ หลังจากลงมุมให้ได้ สัดส่วนแล้วเราก็ลอก liner ออกมานะฮะ แล้วก็ขยับ หน้าฟิล์มให้มันเข้ารูปเก็บรายละเอียดแล้วก็ถึงขั้นตอน ที่จะต้องรีดฟิล์มนั้นอีกทีนะฮะ มาถึงริมซ้ายแล้วก็ดึงให้สุดนะฮะประคองแล้วก็ดึง นี่ฮะ ดึงให้สุดเลยดึง ดึงให้ออกมาแล้วเราก็ ฉีดน้ำ อีกทีหนึ่งแล้วก็ประคองเข้าไป แล้วก็จัดระเบียบของฟิล์มครับให้มัน เข้ามุมให้ได้สัดส่วน นะฮะ แล้วดูระหว่างอย่าให้เกิดช่องแสง สามารถเช็คดูได้ ช่องแสงบนและล่าง จัดสัดส่วนให้พอดีแล้วก็ฉีด น้ำ แล้วก็ใช้ยางรีดรีดนะ ไป ตามลำดับขั้นตอน เราก็จะรีดจากตรงกลางให้เป็นยืนพื้นไปก่อนนะเนี่ย แล้วแต่ถนัดนะครับเราจะรีดขึ้นรีดลง เบี่ยงตัวให้เห็น หลังจากนั้นเราก็จะใช้กระดาษ พับเพียงหรือว่าเราจะใช้ผ้าก็ได้นะครับที่เราถนัด ที่เรามีเนี่ย รีดเป็นหน้าๆไป รีดไปทีละครึ่งก่อนก็ได้ฝั่งละครึ่ง จัดระเบียบให้เรียบร้อยรีด ให้เสมอทุกด้าน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับหลังจากนั้นก็เก็บรายละเอียดดูอีกทีนะครับขั้นตอนสุดท้ายก่อนส่งมอบให้ลูกค้าขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ